สวัสดีครับผมซานะครับ ตอนนี้นะฮะทุกท่านกำลังรับชม sanim nouw Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่นี่นะฮะสนามยิงปืนเขาเขียวนครสวรรค์อยู่กับ product ดีๆหนึ่งตัวที่มีให้เช่ายิงนะครับ ตัวนี้เป็น product ของ Benelli นะครับโมเดล M4 ผลิตในอิตาลีนะครับ ราคาไม่เบานะครับ ซื้อใหม่หน้าร้านก็เกือบแสนนะครับ detail คร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นลูกซองนะฮะระบบ semi auto ขนาด 12 เกจ8 นัด 7 นัดในหลอด 1 นัดในรังเพลิงนะครับ ระบบ semi auto คือการดึงคันรั้ง 1 ครั้งแล้วยิงได้อย่างต่อเนื่องจนหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีระบบ safety ด้านล่างนะครับ safe การ safe นะครับ ถ้ามีสีแดงแปลว่าพร้อมยิงนะครับ ถ้ากดอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น safe นะครับ ไม่สามารถเหนี่ยวไกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้นะครับสำหรับกดเพื่อลดสไลด์นะครับเวลาเราดึงสไลด์มาปุ๊บนะครับ ปุ่มตัวนี้มันจะค้างเราก็กดนะครับ สไลด์จะเลื่อนลงอย่างนี้นะครับ ปุ่มด้านล่างนะครับ มีหน้าที่สำหรับกดเพื่อค้างสไลด์หรือกดเพื่อเรียกลูกใช้ได้2หน้าที่นะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ปิดนะครับ มันก็จะเด้งกลับมาคืนเหมือนเดิม แต่ถ้าเราไม่กดมันมันจะค้างสไลด์ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ต้องกดลงไปนะฮะถึงจะค้างสไลด์ได้ โอเคนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ปืนตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมเคลียร์เรื่องความปลอดภัยก่อนรีวิวแล้วนะครับ แล้วเป็นปืนที่มีทะเบียนนะครับ ตัวนี้นะฮะแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ มีศูนย์ red dot ให้ด้วย สามารถเล็งได้ง่ายขึ้นนะครับ ติดอยู่บนรางพิคาที่นี่นะครับ พันท้ายยืดหดได้นะครับ เลือกเอาความยาวได้ตามที่ต้องการ พันท้ายเป็นยางนะครับ ยิงแล้วไม่เจ็บไหล่นะฮะ เห็นไหมฮะกระโจมมือหน้าเป็นยางนะครับ จับประทับบ่าได้ง่าย ทรงเป็นแบบ tactical นะครับ สามารถขยับ control ได้ดีนะครับ ศูนย์หน้านะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้เล็งง่ายนะครับ รวมกับ red dot ด้วย ง่ายไปใหญ่นะครับ เห็นไหมฮะ ลักษณะการจับ แล้วก็ปืนตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่าราคาเขาค่อนข้างจะสูงนะครับ น้อยคนที่จะมารีวิวนะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้อมา อันนี้เป็นความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่นะฮะให้มารีวิวนะครับ เป็นความอนุเคราะห์ที่สูงมากนะฮะเพราะน้อยคนที่จะแบ่งปันนะครับ แล้วก็ปืนรุ่นนี้พิเศษตัวนี้ว่าด้านหน้านะฮะ ตัวนี้มีโช้คให้ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ สามารถใส่โช้คได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นปืนที่สมบูรณ์แบบนะครับ Benelli M4 จากอิตาลีนะครับคล่องตัวนะฮะ โอ้โหอ่ะใครที่ถูกใจนะฮะอยากเข้าครองก็ขอใบอนุญาตเรียบร้อยนะครับ หรือใครที่อยากลองยิงเชิญที่สนามยิงปืนเขาเขียวนครสวรรค์ได้นะครับ วันนี้ช่องผมก็มารีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ใครที่ถูกใจช่องผม กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ sanim nouw Channel สวัสดีครับผม ไปลุยกัน